อ้าว ซื้อแล้วบ่ พระก็ไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ลงไปทางวัดกัน ไปทำบุญที่วัด บรรยากาศนะคะหนาว ก็ไปทำบุญกัน ไม่ได้ไปวัด2 วันแล้ว มีแต่หมอกควัน เออ FC ไป วัด ลงมาถึงวัดแล้วนะคะ ไม่ได้มาหลายวัน วัดบ้านกกตูมไปเดี๋ยวขึ้นไปทำเตรียมกับข้าวกับปลา สถานที่จอดรถ สาดส่อง
อันนี้โจทย์เราของเดียว
โอ้ยหนาวเย็น
แล้วมามันมาแล้วเห็น
เออ ใหญ่ๆ นี่ล่ะ
อยู่บ้านนี่นะ
มาเห็น
แม่ แม่เอ้ย ข้อยเจอเจ้าไปตกไหนอยู่นี่ เออ ข้อยเจอเจ้า
คนเดียวก็
เจ้าจะหาย ข้อยก็หายโลด
หายเถอะเฮ้ย
ยอมแล้ว ยอมหนาว
หนาวเลยเถอะผู้สาว
โอ้ย ผู้สาวมันก็หนาวถูกกระโดดเนาะ มันมีพ่อหนาวได้เฮ้ย คันเป็นผู้สาว
ข้าวต้มก็ยังเสร็จเนาะ เสร็จอยู่แล้ว
แก่ฝันทุกคนเนาะ มันเป็นจังเนาะ
ฝันดีรถ เจอเลยน้อย เจอเลยค่ะ
โอ้ย เฮ็ดหน่อย เฮ็ดหน่อยก็ได้
ค่อยเอามือจับได้เฮ้ย
โอ้ย มีรู้จักว่ามันหลายก็ได้กระโดดเลย
เอา ค่อยยอมผิด เจ้าก็ยังพูดเนาะ
ยอม
เอาคนอย่าพูดกันหลาย นึกว่าจะมาส่งคนมาเอาอยู่
คือว่าละแกบ้านสองสามนี่จะดอก
ยาคูน่ะหลายองค์บ่ มื้อนี้ล่ะ บ่
เบิ่งกว่าปลาเก๋า เบิ่งที่หนัง
เออ
เพิ่นมาแต่ลพบุรี
จานวัดบ่นี่
จานวัด
มาเพิ่นไป
อันนั้น อันนั้นเขาแก้พนอนอยู่นี่ พญาเพิ่นอยู่พุ้น ชอบเข้ามาเนี่ยนะ
มันก็แกว่าเอาแต่เวลาเพิ่นเด้อ
เพิ่นเอาประจำเวลา
ประจำเวลา
เอาเจาะเลยเด้อ นุ่มนี้นะ
นี่ได้เอาตามเวลาบ่ อย่าไปยามเลยไปบ่
เออ เนี่ยพอแกเจาะเยอะ ธรรมดาได้
มันก็เป็นเวลาอยู่ มันก็แก
เออ แล้วเวลาธรรมดาได้ เนี่ยพอแกเอาเจาะ
เมื่อละคนก็
อารมณ์
หนาวจริง
ชุบหน่อไม้ ชุบหน่อไม้มัน
หอมแกงเขาเลยเฮ้ย
เขาก็คนคุณก็บ่นก็เขาก็เฮา
ก็มีอีกแล้วเนาะ
โอ้ย เอาแม่มัมนั่นน่ะ
โอ้ย มันร้อน
อันนั้นปลามีนั่นน่ะ
เอาไม่ทันมือบ่ ครูบาเขามา
ก็ระวัง โอ๊ย เจ้าเพิ่นไปอันนั้น
แกงผักหวานนะคะ ลงมาที่วัดนะคะ แล้วก็แบ่งให้นะคะ หลาย หลายพาเนาะ
มาอยู่บ่บ้านนี่น่ะ
มา มานั่งอยู่กินเค้ก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
มันบ่แล้วบ่
สวัสดีค่ะ